สื่อกัมพูชานะครับมีการเปิดเผยว่าประเทศไทยเนี่ยมีการหมกเม็ดไม่บอกให้ชาวต่างชาติรับรู้โดยตรงว่าแคมเปญฟรีวีซ่าจริงๆแล้วมันฟรีแค่สามสิบวันนะครับแถมแค่นั้นไม่พอถ้านักท่องเที่ยวที่หลงเข้าไปที่ไทยแล้วคนไทยหลายต่อหลายคนก็จะพยายามร่วมมือกันบอกว่าประเทศไทยนี่แหละเป็นประเทศที่น่าเที่ยวและดีที่สุดแล้วก็มีการแนะนำว่าไม่ควรที่จะไปเที่ยวประเทศอื่นๆโดยเฉพาะกัมพูชาเอาเฮ้ย สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะก็จะเอาคอมเมนต์รวมถึงเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับคนกัมพูชามาฝากทุกทุกคนกันอีกแล้ว จากประเด็นที่ว่ามันมีสื่อของกัมพูชาเจ้าหนึ่งนะครับมีชื่อว่าลี่ไอเดีย ดูเหมือนจะไปเจอกับคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ฝรั่งคนหนึ่งเขาเล่าว่าเขาเคยเป็นนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยและใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยประมาณสักหกปี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่อยู่ประเทศไทยหกปีเขาถูกคนไทยสั่งสอนมาตลอดว่าถ้าคิดจะมาเที่ยวที่ไหนก็ตามประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ดีที่สุดแล้วยังมีการบอกว่าประเทศที่ไม่ควรไปที่สุดก็คือประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่งตอนแรกฝรั่งคนนี้เขาก็เชื่อเพียงแต่สุดท้ายก็ลองตัดสินใจมาเที่ยวที่กัมพูชาดูสักครั้ง และกลายเป็นว่าฝรั่งคนนี้เนี่ยก็ตกหลุมรักกัมพูชาในทันที กลายเป็นว่าในตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าประเทศที่น่ามาเที่ยวที่สุดก็คือกัมพูชาอันนี้ทางสื่อเขมรเขาก็อ้างว่าฝรั่งคนนี้เขาบอกเอาไว้แบบนี้ อย่างไรก็ตามยังไม่หมดแค่นั้นทางสื่อก็ยังมีการอ้างด้วยว่าประเทศไทย ดูเหมือนจะมีการหมกเม็ดที่ทำแคมเปญฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกับไม่ยอมแจ้งให้ชาวต่างชาติรู้ว่าฟรีวีซ่าความเป็นจริงแล้วมันฟรีแค่สามสิบวัน และหลังจากนั้นคุณจะต้องเสียเงินตามปกติแถมเวลาเสียเงินเนี่ยก็จะต้องแจ้งข้อมูลส่วนตัวที่ค่อนข้างจะละเอียด ว่าคุณทำงานอะไรมีการตรวจสอบเงินในบัญชีว่ามีมากมายอะไรเท่าไหร่ ซึ่งแตกต่างกับที่ทางกัมพูชาถ้าคิดจะมาเที่ยวที่กัมพูชาคุณสามารถเสียค่าวีซ่าเพียงแค่สามสิบดอลลาร์เท่านั้นแล้วก็อยู่กันได้แบบยาวๆไม่มีอะไรที่ซับซ้อน คนกัมพูชาในตอนนี้เป็นมิตรกับชาวต่างชาติมากๆอย่าไปลองเชื่อประเทศอื่นๆที่บอกว่าคนกัมพูชาไม่มีความเป็นมิตรมันไม่ใช่แล้วก็มีการยกตัวอย่างฝรั่งคนต้นเรื่องนะครับดูอย่างฝรั่งคนนี้สิเขาตัดสินใจมาที่กัมพูชาสุดท้ายแล้วเขาก็หลงรักที่นี่อะไรประมาณนี้ ซึ่งหลังจากที่มันมีสื่อนี้ออกมาเขียนรายละเอียดเอาไว้แบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้คนกัมพูชาเนี่ยถึงกับเดือดร้อนว่าอ๋อที่ชาวต่างชาติตัดสินใจมามาเที่ยวที่กัมพูชามันก็เป็นเพราะคนไทยนี่เองที่ไปพูดอะไรแบบนี้ เรียกได้ว่าเป็นตุเป็นตะกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งในคลิปคลิปเนี่ยเอาตรงๆมันก็ไม่มีการระบุแหล่งที่มาเอาไว้ว่าฝรั่งคนนี้เขาพูดแบบนั้นจริงๆหรือเปล่ามันเป็นเพียงแค่เหมือนกับการแคปรูปแล้วก็เอามาลงเอาไว้แบบโดดๆแค่นี้เลยนะครับ แต่ว่าถึงแม้จะเป็นเพียงแค่การแคปรูปเอาไว้สั้นๆแต่มันก็ทำให้ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงซะอย่างนั้น แล้วก็เข้ามาแห่คอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับณปัจจุบันนี้ก็มีคนคอมเมนต์เนี่ยมากเป็นพันคอมเมนต์แล้วนะครับอันนี้รวมจากหลายๆเพจนะ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปฟังความคิดเห็นของคนกัมพูชาหรือว่าคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าใช่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องคนไทยส่วนใหญ่มักจะพูดกับชาวต่างชาติแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันได้สัมผัสคำพูดของชาวต่างชาติที่เป็นในลักษณะนี้ เคยมีชาวต่างชาติมาถามผมว่าไปเที่ยวที่กัมพูชาจะปลอดภัยไหม ฉันก็บอกกับเขาว่ามันปลอดภัยแน่นอนอย่างน้อยๆก็ให้มั่นใจได้เลยว่าที่กัมพูชาปลอดภัยกว่าที่ประเทศไทยมีนักท่องเที่ยวหลายคนถูกทำร้ายร่างกายที่ประเทศไทยแต่สุดท้ายข่าวนี้มันก็เงียบๆไป ฉันแค่หวังว่าในหลังจากนี้คนไทยจะเลิกกุข่าวลืออะไรที่มันไม่เป็นความจริงแบบนี้ให้ชาวต่างชาติได้รู้ แล้วก็หวังด้วยว่าชาวต่างชาติจะไม่เชื่อข่าวอะไรแบบนั้นถ้าหากพวกเขาได้มาสัมผัสที่กัมพูชามั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะชอบที่นี่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าคนไทยพูดเรื่องกัมพูชาพวกเขาจะพูดทันทีเลยว่าเป็นประเทศที่ไม่ควรจะไป เพราะมันไม่ปลอดภัยแต่ผมก็เห็นชาวต่างชาติหลายต่อหลายคนที่ไม่เชื่อคนไทยและสุดท้ายก็เดินทางมาที่นี่แล้วพวกเขาก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าขอบคุณที่เอาความจริงมานำเสนอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยส่วนใหญ่มีทัศนคติแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าทุกประเทศมันก็มีโจรกันทั้งนั้นแหละทำไมคนไทยชอบคิดว่าประเทศของพวกเขาประเทศเดียวที่ไม่มีโจร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผู้คนมักจะอิจฉาคนที่ดีกว่าตัวเองเสมอ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผมขอบคุณฝรั่งคนนี้ที่สุดท้ายเขาไม่เชื่อคนไทยและตัดสินใจเดินทางเข้ามาเที่ยวที่กัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกบ้านที่สองนิสัยพวกมันเป็นแบบนี้แหละไม่อยากเห็นใครดีกว่าตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายินดีต้อนรับสู่กัมพูชา Land of Smile หรือว่าแปลเป็นไทยว่าดินแดนแห่งรอยยิ้มเฮ้ยอันนี้มันคุ้นๆนะครับเนี่ยดินแดนแห่งรอยยิ้ม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่คือพฤติกรรมที่น่ารังเกียจมากไม่รู้ว่าในตอนนี้คนไทยเป็นพวกที่มีการศึกษาสูงหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่เข้าใจทำไมถึงให้ร้ายเขมร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไทยมักจะโกหกผู้คนเกี่ยวกับสิ่งดีๆในประเทศของกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่ผมขออนุญาตไม่เห็นด้วยกับบทความนี้นะเพราะสิ่งที่ผมเห็นก็คือยังไงชาวต่างชาติก็เลือกไปเที่ยวที่ประเทศไทยมากกว่ากัมพูชาถึงแม้ค่าวีซ่าของกัมพูชาจะแค่สามสิบดอลแต่สุดท้ายพวกเขาก็เลือกไปไทยอยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่ประเทศไทยพวกเขาชอบจัดแคมเปญดึงดูดนักท่องเที่ยว อย่างเช่นโปรแกรมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรประมาณนี้ หรือบางที่ก็จะไปเจอลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แคมเปญแบบนี้ที่กัมพูชาแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นี่ต่างหากล่ะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวต่างชาติชอบที่จะไปที่ประเทศไทย ถ้าหากไม่มีแคมเปญลดราคาแบบนี้ ยากที่จะต่อต้านพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนไทยไม่ต้องการให้เรายิ่งใหญ่ จึงทำอะไรแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เห็นมีอะไรจะต้องใส่ใจ ถ้าหากเราดีจริง ยังไงนักท่องเที่ยวก็ต้องเลือกที่จะมาที่กัมพูชา ไม่ต้องไปโทษใคร เราเองยังไม่สามารถหาจุดเด่นของเราเองได้เจอเลย อ่า หลักๆก็คอมเมนต์กันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สรุปเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เลยนะครับ คนกัมพูชาเนี่ยก็จะเชื่อตามที่เพจนี้เขาอ้างนะครับ ว่าคนไทยเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนชาวต่างชาติไม่ไปเที่ยวที่กัมพูชาซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โห อะไรจะเชื่อง่ายได้ขนาดนั้น แต่ก็ยังมีประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ยังคงไม่เชื่อบทความบทความนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ ที่ชาวต่างชาติไม่มาเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยมันเป็นเพราะคนไทยนี่แหละที่ไปพูดอะไรแบบนั้นนะครับ อ่า หลักๆก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าจะถามความเห็นของน้าหัวงอกเนี่ย น้าหัวงอกคิดว่าจริงๆในตอนนี้เนี่ยมันเป็นยุคของ ห้าจี แล้วนะครับ จริงๆถึงแม้ว่าคนไทยจะพูดอะไรยังไงก็ตามเนี่ย ชาวต่างชาติเขาก็ไม่เชื่อหรอกจริงๆ ชาวต่างชาติเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเชื่อคนไทยด้วยนะครับ เพราะก่อนที่เขาจะเดินทางเข้ามาที่ไทยเนี่ย เขาก็คงจะตัดสินใจแล้วแหละว่าจะไปที่ไหนเป็นอันดับแรก และสุดท้ายเขาก็เลือกมาที่ไทย ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยไปบีบบังคับให้เขามานะครับ คือเขามาก่อนและเขามาเองด้วย อันนี้แหละที่สำคัญนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ อ่า แล้วสำหรับน้องๆหนูๆทุกคนล่ะ คิดว่าการที่ชาวต่างชาติเนี่ยไม่ตัดสินใจไปเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุใดยังไงก็คอมเมนต์บอกให้น้าหัวงอกได้ทราบด้วยกันละกันนะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับการทำคลิปของน้าด้วยนะ ใครกดแล้วก็กราบขอบพระแคมากเล่นทุกวันนะครับมุกนี้ และสำหรับในคลิปนี้ก็ลากันเลยละกัน สวัสดีและสวีดัสจ้า